พี่หนุ่มกรรชัยหัวจะปวด ลูกหนี้ฟ้องเจ้าหนี้เพราะทำให้เสื่อมเสียเกียรติแบบนี้คนฟังจะอยู่ฝั่งไหนดี ทนายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถว่าความให้คนผิดกลายเป็นถูกคนถูกกลายเป็นผิดได้ ทนายฝั่งนั้นควรสงบปากสงบคำบ้างฝั่งคุณเสียเปรียบอย่างมากเลยนะ สิ่งที่ควรทำในฐานะทนายคือไกล่เกลี่ยให้จบก่อนถึงศาลโดยพอใจทั้งฝ่ายเราและเขา อย่าลืมว่าอนาคตคุณอาจจะต้องไปทำงานให้เขาหรือบริษัทเขาคุณจะสร้างลูกค้าหรืออะไรก็ตามแต่คุณเลือกเอง อย่าทำให้มันเหมือนสนามถกกันไปมาควรอยู่บนเส้นทางที่เป็นจริยธรรมและคุณธรรม เชื่อว่าอาจารย์ที่เคยสอนคุณต้องบอกบ้างละนอกเสียจากคุณต้องการเอาชนะอย่างเดียว ไม่สนอันไหนถูกอันไหนผิด หลักของเรื่องนี้มันง่ายมากเลยนะแถมทั้งทีมทนายทั้งตัวลูกหนี้เองก็รู้ก็พูดว่ามีหนี้ต้องใช้ก็ใช้เข้าไป จะไปฟ้องหมิ่นก็ทำไปหลังใช้หนี้แยกประเด็นอย่าเอามารวมกันและกรรมเป็นผลของการกระทำอย่างเช่นมีผัวก็ต้องช่วยเมียใช้หนี้จะมาอวยปกป้องอะไรแบบนี้มันยิ่งเสื่อมเสียเกียรติวงศ์ตระกูล ไม่ต้องมาหัวหมออาศัยความเป็นนักการเมืองเก่ามาลูกเล่นเลย คุณลิลลี่แมนมากจบรายการขอโทษฝ่ายตรงข้ามนั่นสื่อถึงสังคมที่โตมาและวุฒิ ภาวะที่เขามี น้อยมากจะมีคนกล้าทำแบบนี้แต่คนที่จบปริญญามีใบอนุญาตว่าความ กลับไม่มีการขอโทษอีกฝ่ายกลับเลยทางฝั่งลูกหนี้ก็หาทนายได้เหมาะกับตัวเองเนาะ ส่วนทนายอันนี้เข้าใจแหละเพราะหลักในอาชีพคล้ายๆหมอคือเลือกคนไข้ลูกความไม่ได้ ว่ากันไปตามหลักฐานที่มีแต่ถ้าสุดจริงๆก็อย่าไปรับงานให้คนผิดที่มีเงิน บอกว่าคุณลูกหมีทำชื่อเสียงวงวงตระกูลเสื่อมเสียแต่พอฝั่งคุณออกมาพูดทีเดียววงตระกูลเสื่อมเสียกว่าเดิมมอไปเยอะเลย เป็นหนี้ไม่จ่ายแถมยังฟ้องเขาอีกแต่ยังอาจจะมาเป็นนักการเมืองแล้วจะดูแลประชาชนได้ยังไงใครจะเชื่อถือละ คุณลูกหมีสง่างามมากนิ่งวางตัวดีพูดจาชัดเจนชะชานดูเป็นผู้ดีจริงๆเลย บุคคลแบบน้องลิลลี่ควรจ้างงานเขาเยอะๆเป็นคนที่จริงใจคนไทยทุกคนอยากมีเพื่อนแบบลิลลี่นะ นางน่ารักนะนางคงเชื่อใจไว้ใจคนง่ายเลยตกเป็นเหยื่อคนไม่ดีหาผลประโยชน์กับนาง รอบก่อนคนก็เบี้ยวหนี้นางหนีไปต่างประเทศเห็นใจนางอยากให้มีงานเยอะๆหาเงินได้เยอะกว่าลูกหนี้อีกนะ อยากให้คุณลูกหมีมีงานเยอะๆด้วยเหมือนกันน่าสงสารจริงๆคนทำงานเก็บเงินมาตั้งแต่อายุน้อยๆจนมีเงินก้อนนั้นมา แต่มาโดนบิดไปแบบนี้เอากันง่ายไปและจะมาอ้างว่าทำให้ชื่อเสีย งอเสื่อมเสียจะไม่จ่าย คือยิ่งมาพูดแบบนั้นแหละชื่อเสียงตระกูลคุณมันยิ่งเสื่อมเสียไปกว่าเดิม แต่ถ้าจ่ายไปและขอโทษอันนี้ชื่อเสียงตระกูลคุณถึงจะไม่เสีย ลิลลี่คือคนจริงใจชัดเจนตรงไปตรงมานางจิตใจดีเลยโดนคนหลอกเยอะมากน่าเห็นใจสุดๆคุณน้องลิลลี่เป็นคนจริงใจชอบสงสารคนอื่นซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเอง อยากเข้าวงการที่มาหวังผลก็ใช้ช่องทางนี้หลอกยืมเงินเธอโดยเฉพาะคนก่อน ที่เคยมาออกโหนกระแสฝ้ายกับแตงโมมาก่อนนายนั่นก็หน้าปลอมรวยปลอมๆจากดาราเอาเงินคนอื่นมาชุบตัว คนแบบนี้น่ากลัวทำตัวดังมิตรแท้แน่นอนคิดเป็นขั้นเป็นตอนทำตัวเป็นคนหวังดีแต่ก็น่ากลัวที่สุด ลูกหนี้กับทนายนี่เหมาะสมกันจริงๆไม่น่าถึงมาอยู่ทีมเดียวกันศีลเสมอกันมาก ก็ดึงดูดกันเป็นธรรมดาคนหนึ่งเป็นหนี้ก็ไม่อยากจ่ายคนหนึ่งก็พูดแทรกแบบพูดไม่หยุด พอถูกเจ้าหนี้แฉบอกทำลายชื่อเสียงวงตระกูลแต่หนี้ที่ยังไม่จ่ายทำลายชีวิตเขาไปกี่คนแล้ว เป็นทนายได้ไม่ใช่แค่หาช่องโหว่กฎหมายไปวันๆนะ มันต้องมีจรรยาบรรณอันไหนไม่ดีไม่ควรไม่สง่างามก็แนะนำลูกความ ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยลูกความอยากทำไรเดียวหาช่องให้ตลกมากสังคมคนเขาก็ดูออก จุดหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่โอเคคือทนาย ฟังลูกหนี้จริงๆคุณทนายควรพูดแค่ในแง่ของข้อมูลอย่างเดียว ไม่ใช่การแก้หน้าแกล้งตายให้นี้คือเถียงเหมือนเป็นเจ้าของเรื่องเองทนายแอบออกตัวแรงแต่มันเกินจุดยืนตัวเอง คุณลูกหมีบอกว่ายังพยายามไปกินไปดื่มส่งไลน์พูดคุยเพื่อให้มันปฏิสัมพันธ์กับเขาเพื่อให้เขาคืนเงินเรา คือเข้าใจเลยเชื่อว่าทุกคนเองก็คงทำแบบนี้กับลูกหนี้เหมือนกัน เรามาหลายปีเลื่อนมาเรื่อยๆแต่ลอยหน้าลอยตาสุขสบายในสังคมได้อยู่ตลอด ยุคนี้เจ้าหนี้อยู่ยากมากประหยัดออดออมเป็นคนดีมีน้ำใจและชอบช่วยคนแต่ดันเจอคนมีพิษจะทวงยังต้องไหว้เลย คงเข็ดแล้วให้คนติดหนี้แรกๆก็จ่ายไปไปมาๆก็ไม่มีไม่จ่าย และเราคนไทยชอบคำพูดคุณลูกหมีประโยคหนึ่งมากที่เขาบอกว่าเข้าใจในเรื่องกฎหมาย แต่ในใจก็ควรมีศีลธรรมด้วยตอบนิ่งๆแบบสุภาพชนสุดๆฟังแล้วมันก็ไม่ขึ้น ต่อให้บอกว่าทยอยจ่ายเงินมาตลอดแล้วเรื่องเช็คเด้งเจตนาไม่บริสุทธิ์แล้วนะแค่นี้ ทนายทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วทนายต้องช่วยคนที่จ้างให้กลับมาถูกขึ้นอยู่กับหลักฐานและพิจารณาจากศาล เชื่อว่าเจ้าหนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมากตอนที่ยืมพูดดิบดีก็ใจดีเห็นเดือดร้อนเลยให้ยืม เวลาขอให้ใช้หนี้แทบจะก้มกราบเครียดอยู่นะบางที เอ ชื่อว่าหลายคนยกคงหนี้ให้หลายคนแล้วเพราะเหนื่อยที่จะทวง ถ้าคุณลูกหมีไม่เปิดเรื่องนี้อาจจะมีคนอื่นโดนอีกเพราะเชื่อในโปรไฟล์เลิศหรู การเปิดเรื่องนี้เหมือนเตือนภัยสังคมไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเชื่อว่าสังคมส่วนใหญ่อยู่ฝั่งความถูกต้อง กฎหมายกับศีลธรรมบางทีมันก็อาจจะไปด้วยกันไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อคือกรรมมีจริง เคสนี้ถึงฝั่งลูกหนี้ฟ้องชนะสังคมคงจะไม่ยินดีชื่นชมในชัยชนะของเขาหรอก คือถ้าเขาไม่ออกสื่อจะได้เงินคืนไหมขนาดทวงหลังบ้านกี่ครั้งให้เวลาตั้งเท่าไหร่ก็ไม่จ่าย เงินแสนแสนสำหรับหลายๆคนมันเยอะนะพอให้ไกล่เกลี่ยก็ลีลาจะให้รับผิดชอบชื่อเสียงอีก ดึงตระกูลมาเอี่ยวด้วยเล่นใหญ่มากถ้าไม่ออกสื่อเรื่องสงสัยเงียบกริบ คุณฝั่งนั้นและทีมทนายอ่านความคิดเห็นชาวบ้านแล้วช่วยหยุดมั่นออกสื่อพูดเยอะแยะ ไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณจะไปเคลียร์ก็รอไปเคลียร์บนศาลหยุดพูดนะ ทนายถ้าเก็บอารมณ์ไม่อยู่ก็ไม่น่าไปออกรายการนะเดี๋ยวเจอคำพูดที่ไม่เข้าหูก็จะไปฟ้องเขาอีก เข้าใจอาชีพทนายนั้นมีทั้งช่วยคนดีคนไม่ดีแต่ในกรณีช่วยคนผิดก็ควรช่วยด้านกฎหมายอย่างเดียว ไม่ใช่ออกตัวพูดแทนแบบเหมือนทนายเป็นคนยืมเองแม้แต่ทนายก็ไม่ได้รู้เบื้อ งอหลังที่แท้จริงหรอก ขนาดหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ลูกหนี้เยอะขนาดนี้ทนายอีกฝั่งก็ยังพยายามพูดและได้ข้อมูลเหมือนยังรู้ไม่หมดยังไงไม่รู้นะ นิสัยทนายอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างคือการพูดแทรกอย่าเอาไปใช้นะทุกคน เรื่องนี้จะจบจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือต้องมีคนหนึ่งตกอับแบบดับจนไม่ได้ดัง แล้วมีคนใหม่เจริญก้าวหน้าขึ้นมาแทนที่แบบอนาคตสดใสแน่ๆยิ่งน้องลิลลี่ออกตัวยกหนี้ให้แบบใจสปอร์ตแบบนี้ด้วยบอกเลยว่าเกิดเร็วดังชูแบบฟันธง แล้วก็ถือว่าน้องลิลลี่ตัดสินใจได้ดีมากที่ยอมเสียหกแสนในจังหวะแบบนี้ ถือซะว่าเบิกทางสู่วงการเซเลบได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นการซื้อใจคนในสังคมไปในตัว บอกเลยยังไงก็คุ้มกับอนาคตวันข้างหน้าที่สดใส แน่ๆส่วนคุณลูกหนี้ก็เตรียมตกกระป๋องคนไทยลืมง่ายก็จริง แต่ผู้จัดผู้จ้างเขาไม่ได้ลืมง่ายๆแบบผู้ชมคนไทยในอย่างว่าและการแข่งขันในวงการนี้มันสูง ตัวเลือกที่ไร้ตำหนิมีมากมายที่ยังรอเวลาเฉิดฉายอยู่ใครพลาดก็ตกกระป๋องไปตามระเบียบ เพราะคงไม่มีผู้จัดคนไหนจะยอมเสียชื่อเพื่อช่วยเหลือคนประวัติเสียแบบนี้หรอก นอกจากจะมีเส้นสายเป็นแต้มต่อคอยออกแนวขอโอกาสแกมบังคับเท่านั้นแหละ แต่ถึงจะทำ แบบนั้นก็อยู่ได้ไม่นานเขาจะพากันบอยคอตแน่ๆไม่ว่าทางไหนก็ตกกระป๋องปุ้มปุ้ยไม่ต่างกันอยู่ดี กรรมผู้ใดก่อก็ต้องรับสภาพแห่งผลนั้นๆการไปทำใจแล้ว เตรียมตัวรับสภาพเพราะความยุติธรรมมีจริง น้องลิลลี่เริ่มมีแสงในตัวแล้วและคงอีกไม่นานจะสว่างสดใสอยู่ในวงการแน่ งานนี้เราคนไทยทั้งประเทศเชียร์คุณลูกหมีกับน้องลิลลี่ให้เป็นคู่หูกัน ขอให้พวกเขามีงานวิ่งเข้าหาเยอะๆได้กลับคืนมาเป็นร้อยเมาพันเท่าเลยนะคนดีสังคมสนับสนุนพวกคุณแน่นอน ตนเป็นหนี้ก็ใช้เขาแค่นั้นนึกถึงวันที่เรายืมเขาเขาให้โดยไม่อิดออดแต่พอถึงเวลาคืนไงเป็นงี้ คุณลูกหมีถ้าไม่ถึงที่สุดเพราะทำทุกทางแล้วคงไม่อยากให้เป็นข่าว ทำให้ใครเสียชื่อเสียงเพราะคุณลูกหมีก็เป็นที่รู้จักเช่นกันนั่นคือสาเหตุที่เขามาร้องสื่อนั่นคือผลที่ทำให้ จริงๆมีความเห็นว่าน้องลิลลี่ไม่ควรยกหนี้ให้ควรฟ้องเพื่อเรียกให้ได้เงินคืนทั้งหมดเท่าที่โดนยืมไป น้องไม่ควรยกให้ควรร่วมมือกับผู้เสียหายทุกคนร่วมกันไปเลย ถ้าน้องโดนฟ้องมาก็ฟ้องกลับแบบที่ทนายฝั่งผู้เสียหายเลยนี่ก็ส่วนนี้ หมื่นประมาทก็ส่วนหมิ่นก็ว่ากันไปไม่ต้องกลัวเพราะศาลให้ความเป็นธรรมกับทุกคน เพื่อนคนไหนที่เขายอมให้ ห่อเราคนไทยยืมในช่วงที่เราลำบากเราจะไม่มีวันลืมพระคุณเขาเลย ตรงกันข้ามเราคนไทยจะรักษาน้ำใจเพื่อนไว้ตลอดชีวิตไม่ใช่มาฟ้องร้องเขาแบบนี้ จากที่ฟังน้องลิลลี่วันนี้น้องได้ใจประชาชนคนไทยมากๆคำพูดบ้านๆจริงใจจริงใจของน้องมันฟังเข้าใจง่ายบ่งบอกถึงจิตใจน้องเลยตรงๆซื่อๆสู้ๆนะ ขอให้ทนายของน้องๆมีสติและทำงานได้อย่างราบรื่นใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ถูกต้องมีพร้อมทั้งคุณธรรมและจรรยาบรรณ ขอให้ความจริงคือความจริงอย่าได้มีอะไรมาบิดเบือน นึกนึกไปแล้วก็สงสารคนที่ไม่มีชื่อเสียงในสังคมพอเกิดเรื่องคล้ายๆแบบนี้ เขาไม่สามารถจะเอาอะไรมาต่อรองหรือเป็น backup ให้กับเขาได้เลย ทนายกุ้งฝ่ายน้องลิลลี่ดูสง่างามทั้งบุคลิก และคำพูดมีมารยาทในการโต้ตอบอธิบาย ตอนแรกๆอาจมีโต้บ้างตอนหลังควบคุมสติ และอารมณ์ได้นี่ และคนมีวุฒิภาวะทางปัญญาขอชื่นชม น้องลิลลี่ใจดีสุดๆ น่าสงสารน้องไม่น่าทำกับน้องเขาเลย เอาจริงๆ เป็นหนี้ก็ใช้หนี้เขาก็จบ ทนายทางนั้นก็พยายามฟังหน่อย มีความรู้สึกเหมือนกันขอชื่นชม ทนายทางน้องลิลลี่พูดจาดีมากๆ คุณน้องลิลลี่จิตใจดีมาก น่ารักใจบุญจริงใจชัดเจน มีน้ำใจถือว่าทำบุญไปเถอะ คนที่มาหลอกทำกับคนที่มีบุญคุณ ช่วยเหลือขนาดนี้ มันไม่เจริญหรอกชีวิตหลังจากนี้จะรับผล เจอแต่เรื่องเสียเงินเสียเสียงอะไรไม่ขึ้น ไม่ช้าก็เร็วเชื่อว่าทุกคนก็เคยโดนทุกวันนี้ชีวิตเขาดูไม่ได้เลยยอ